ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบม่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมนาประจำวันภูมิใจนำเสนอรายการมนาประจำวันเรื่องแล้วที่จะเสริมสร้างชีวิต่ายจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าสบายดีท่านผู้ฟังขอต้อนรับเขาสู่ช่วงเวลารลายการมนาประจำวันหัวข้อในวันนี้คือ เป็นอย่างจริงนมัสก,การและพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาห่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเพลงสรรเสริญบทที่2 7ข้อ1ถึง14เพลงสรรเสริญบทที่2 7ข้อ1ถึง14ก็ได้ปรากฏเรื่องรลวาและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เป็นเจ้าทรงเป็นความสว่างและเป็นผู้ซวยให้พ้นของขาน้อยขาน้อยจะบ่ย่านกลัวผู้ใดทั้งนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงคุ้มครองขาน้อยจากอันตรายทุกอย่างและขาน้อยก็จะบอย่านกลัวแต่ประกันใดทั้งสิ้นเมื่อคน้นซวโจมตีทั้งหาทั้งที่จะสังหารพวกเขาก็จะถือต้านทาน โดยเตะสะดุดล่มถึงแมนกองทัพทั้งหมดอ้อมขาน้อยว้วทุกแจหัวใจของขาน้อยก็จะบริ่านกลัวแต่ประการใดทั้งสิ้นถึงแมนเราสัตตูโจมตีขาน้อยก็ตามขาน้อยก็ยังจะไหว้วางใจในพระเจ้าขาน้อยขอจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงแต่สิ่งเดียวแมนสิ่งเดียวเท่านั้น ที่ขน้อยอยากได้คือให้ขน้อยได้อยู่ในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปเพื่อจะบึงพระคุณความดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าและขอการทรงน้ำพาจากพระองค์นั่นในยามยากลำบากพระองค์จะเป็นหมให้ขน้อยพระองค์จะหักษาขน้อยไว้อยู่ในพระวิหารของพระองค์และให้ขน้อยอยู่ถึงโงนหิน สูงยางปลอดภัยสะนั้นขน้อยจึงจะมีไซเหนือเราศัตรูที่พากกันล้อมขน้อยอยู่นั่นขน้อยจะถวายบูชาในพระวิหารด้วยเสียงโห่ห้องยินดีทั้งห้องเพลงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าขาแดองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อขน้อยห้องหาขอสงโปรดหาฟังเมตตาและตอบขน้อยด้วย เมื่อพระองค์กาววาจงมานมัสการเขาข้าขน้อยตอบวา่าขาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าขาน้อยจะมาแท้ขอแต่พระองค์ยาปินนานีจากข้าน้อยเลยขอยาเคียดและลาผู้หับไส้ของพระองค์นี้ไปพระองค์เคยเป็นผู้่วยกู้เอาขาน้อยไห้ขอยานี้และยาปะปลอยขาน้อยไปเลย โอ้ข้าแดพระเจ้าผู้่วยห้พ้นของข้าน้อยพอแม่ข้าน้อยอาจปะปล่อยข้าน้อยไปแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะหักษาข้าน้อยไว้ข้าแดองค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงโปรดสั่งสอนสิ่งที่พระองค์อยากให้ข้าน้อยกระทำนั่นโผดนำพาไปในทางที่ปลอดภัยเพราะข้าน้อยมีศัตรูหลาย อย่าปะป่อขน้อยให้เราสตัตรูผู้ทีโจมตีด้วยคำตัวและการคมคูขน้อยมั่นใจว่าขน้อยยังจะเห็นพระคุณความดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ในชีวิตนี้จงไหว้วางใจและมีความเสื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าจงเข้มแข็งและอย่าหมดหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าจักเธอ นี่ก็คือเรื่องรล้าและเนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมเพ่งสรรเสริญบทที่17ขอ้อหนึ่งถึงสิศึกษาห่วมกันกันกบรายการมานณประจำวันสำหรับในวันนี้ในหัวขอ้อเป็นอย่างจริงนมัสการเป็นอย่างต้องไปโบสถ์ให้ยุ่งยากบางคนอาจบอกเขาว่าเขาหน่าจะนอนตื่นสวยๆในวันอาทิตย์ กินอาหารเศร้าอย่างสว,สวยและพักผ่อนโอ้ล้มกับครอบครัวดีกว่าแล้วหลังจากนั้นก็ไปกินอาหารเที่ยงกับมูเพื่อนหรือไปกินเขาปลามวนและลิ่นกับลูกๆบางคนอาจบอกว่าวันอาทิตย์ควรเป็นวันทีเห็ดอย่างมวนและพักผ่อนให้หลายๆอย่าเสียเวลาไปโบสถ์ในวันอาทิตย์เลยไผ่แด ที่ต้องมานมัสการเขาทุกคนเขาต้องนมัสการเพราะเขาเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงสารขึ้นพิเศษตามพรลลักษณะของพระองค์เขาถึกสางมาเพื่อพระเจ้าดังนั้นเขาจริงบ่สามารถเหตุสิ่งใดในชีวิตให้สำเร็จได้หากเขาบ่พัฒนาความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระองค์และการนมัสการช่วยให้เขามีความสัมพันธ์กับพระองค์ได้ เมื่อเฮาจดจอไปที่พระเจ้าขณะที่เฮากับคนอื่นๆนำมาสการห่วมกับคนในคริสตจักรจิตใจของเฮาจะถือยกขึ้นจากโลกที่บอยืนยงนี่เข่าสู่โลกอันนีรล้นดรของพระเจ้าตามทีวิลเลียมเทมเปิลกาวไว้วาในการนมาสการจิตสำนึก จะได้หับการกระตุ้นโดยความบริสุทธิ์ของพระเจ้าความคิดถืกรลอเลี่ยงด้วยความจริงของพระเจ้าจินตนาการถืกสำรักด้วยความงดงามของพระเจ้าจิตใจเปิดออกเพื่อหับความหักของพระเจ้าและความตั้งใจก็อุทิศถวายเพื่อพระประสงค์ของพระเจ้าดังนั้นเฮาจริงได้หับการชวยเหลือหามุ่งไปยังเป้าหมาย ที่จะเป็นเหมือนพระเจ้าหลายยิ่งขึ้นให้เฮาตัดสินใจเดียวนี้ว่าวันอาทิตย์เขาจะอยู่ในคริตจักรด้วยจิตใจที่เกี่ยมพร้อมสำหรับการนมัสการ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปขอคิดสำหรับวันนี้ได้กล่าวไว,ว้ว่าทานนมาสการสิ่งใดทานก็จะเป็นเหมือนสิ่งนั่น thank you